สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผม วันนี้ก็นำเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับผมวัดดอยแม่ปั๋งนะครับมาให้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมจะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่เป็นปีลึกแล้วก็เป็นเหรียญที่มีความสำคัญนะครับผมก็จะเป็นรุ่นรวมศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนะครับผมปี 2518 นะครับผมนะครับประชุมทั่วประเทศที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับ 2518 นะครับผม คณาจารย์ศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนะครับภูริทัตโตนะครับ ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นทรงกลมนะครับผมขนาดเนี่ยใหญ่กว่าเหรียญ10อยู่หน่อยนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นหลวงปู่แหวนนะครับผมหันข้างครึ่งองค์นะครับ วัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ด้านล่างมีตัวอักษรพระอาจารย์แหวนสุจินโนนะครับผมแล้วก็ได้พระเกจิอาจารย์ในสายนะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่หลุยหลวงปู่อ่อน หลวงปู่สามหลวงปู่คำดีหลวงพ่อผางนะครับผมพระอาจารย์วันพระอาจารย์จวนแล้วก็หลวงพ่อสมชายนะครับผมรวมแล้วก็มีท่านอื่นๆอีกด้วยนะครับผม ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นปีลึกของหลวงปู่แหวนนะครับปี 2518 ส่วนรุ่นแรกของท่านเนี่ยก็จะออกปี 13 นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณาด้านหน้ากันก่อนนะครับผมลักษณะเหรียญเนี่ยจะเป็นทรงกลมขนาดใหญ่นะครับแล้วก็หลวงปู่แหวนเนี่ยเห็นไหมครับก็จะนูนมีมิติออกมานะครับส่วนพื้นเหรียญเนี่ยก็จะเรียบตึงนะครับเราตะแคงเหรียญดูแบบนี้ครับพื้นเหรียญเขาจะเรียบไปไม่บวมไม่อืดออกมานะครับที่นูนออกมาเนี่ยจะเป็นเฉพาะตัวอักษรตัวยันหรือว่าหลวงปู่นะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราส่องดูใบหน้าของท่านนะครับผมจดจำใบหน้าจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับ นี่ครับการแกะบล็อกมีมิติคมชัดไม่ว่าจะเป็นดวงตาเห็นไหมครับหางตาจะเป็นร่องลึกลงไปนะครับผมลากยาวมานะครับ นี่ครับ ร่องแก้มนะครับผมริมฝีปากตาทั้งสองข้างนะครับผม นี่จดจำรูปแบบใบหน้าของท่านนะครับ เป็นร่องของริ้วจีวรนะครับผมแล้วก็เห็นเส้นกระแสไหลยืดๆไหมครับ เนี่ยครับบริเวณใกล้ๆใบหูไหมครับเส้นกระแสยืดๆที่เกิดจากการปั๊มนะครับผมนี่ เห็นไหมครับ ใบหน้าคมชัดนะครับไม่ตื้นไม่เบลอนะครับจดจำใบหน้าของหลวงปู่นะครับผมจะต้องไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เลื่อนลงมาดูริ้วจีวรนะครับผมคมชัดนะครับแล้วก็สังกติก็จะเป็นร่องริ้วใหญ่กว้างแบบนี้นะครับผม ตรงส่วนด้านบนเนี่ยตรงประมาณท้ายคอท้ายทอยท่านนะครับเห็นไหมครับริ้วจีวรก็จะเป็นแหลมคมแบบนี้นะครับผม บ่าหรือไหล่มีมิติคมชัดนะครับ นี่ครับเราตะแคงดูครับเห็นไหมครับก็จะเห็นได้ว่าตัวของหลวงปู่เนี่ยมีมิตินะครับผมคมชัดเจนนะครับนี่ครับนูนออกมาจากพื้นเหรียญนะครับผม นี่เห็นเส้นกระแสเหรียญด้วยครับเห็นไหมครับ นี่ครับเส้นกระแสเหรียญยืดๆเป็นเส้นขนแมวยิบๆข้างๆศีรษะหรือว่าข้างใบหูของท่านนะครับผม ด้านล่างมีตัวอักษรนะครับตัวอักษรเป็นแท่งคมชัดนะครับ พระอาจารย์แหวน สุจินโนนะครับผมดูเส้นกระแสเหรียญที่เกิดจากการปั๊มนี่ ขอบเหรียญตั้งเป็นสันนะครับผมตัวอักษรคมชัดไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ ลายกระหนก นี่พื้นเหรียญแน่นตึงนะครับผม ด้านบนมีตัวอักษรวัดดอยแม่ปั๋ง จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม แล้วก็บริเวณขอบเหรียญนะครับถ้าเหรียญไม่สึกเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะมีเส้นวิ่งซ้อนอยู่ นี่เดี๋ยวจะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับผมเห็นไหมครับเส้นวิ่งซ้อนอยู่แบบนี้นะครับ ลายกระหนกอะไรต่างๆก็จะคมชัดนะครับ นี่ดูเส้นกระแสเหรียญแบบนี้นะครับ สาดกระจายออกไปที่ขอบเหรียญนะครับผม แล้วก็พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมด้านหลังก็จะมีตัวอักษรนะครับรวมถึงตัวยันตัวอักขระนะครับผม หูเหรียญเจาะปิ้นๆนะครับตัวนี้จะเป็นบ่าใต้หูเหรียญเนี่ยเขาจะยกขึ้นมานะครับก็คือไม่ได้เป็นพื้นเดียวกันกับบริเวณใต้หูเหรียญตรงนี้นะครับตรงวงกลมตรงนี้ครับเขาจะยกขึ้นมานะครับผม แล้วก็คีบปิ้นที่เกิดจากการตัดเห็นไหมครับนี่ เป็นคีบปิ้นขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเห็นชัดเจนนะครับนี่รูเจาะหูเนี่ยก็จะปิ้นๆนะครับ ใต้หูเหรียญก็จะเรียบตึงนะครับผมมีเส้นสาดกระจายที่เกิดจากการปั๊มเห็นไหมครับเส้นกระแสเหรียญ มีคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับผมด้านข้างหูเหรียญแล้วก็ที่ผมบอกว่าตรงขอบเหรียญนะครับเขาจะมีเส้นวิ่งซ้อนเหมือนด้านหน้า ถ้าเหรียญไม่สึกนะครับก็จะเห็นชัดเจนแบบนี้ เป็นเส้นวิ่งซ้อนแล้วก็ตรงนี้ก็จะยกขึ้นมานะครับผมใต้หูเหรียญตรงนี้ ดูคลิปปิ้นที่เกิดจากการตัดนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเห็นคลิปปิ้นด้านล่างเนี่ยเยอะชัดเจนนะครับเป็นทุกเหรียญ นี่ครับ ตัวเม็ดจุดไข่ปลาก็จะกลมนูนมนคมชัดนะครับ นี่ ส่องดูที่กลางยันนะครับผมจะมีจุดไข่ปลาบริเวณด้านกลางตรงกลางยันเนี่ย1จุดนะครับผมแล้วก็ดูเส้นกระแสเหรียญยืดๆเห็นไหมครับ เนี่ยมีเศษเนื้อเกินของโลหะ ที่ปั๊มนะครับผม ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเห็นไหมครับ นี่เส้นกระแสเหรียญยืดๆแบบนี้นะครับ นี่เป็นยืดๆออกไปแบบนี้ นี่ครับ จุดกลมตรงกลางยัน1จุดนะครับผม แล้วก็ตัวอักษรด้านบนนะครับ ประชุมทั่วประเทศที่วัดพระศรีมหาธาตุนะครับผมกท.กรุงเทพนะครับผม 2518 นะครับ ด้านล่างนะครับผมตัวอักษรเป็นแท่งนะครับ คณาจารย์ศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนะครับ นี่ เห็นไหมครับดูเส้นกระแสเหรียญครับนี่เราตะแคงดูเห็นไหมครับ มันจะเป็นเส้นขนแมวสาดกระจายออกไปนะครับ นี่ครับเส้นกระแสเหรียญ เป็นธรรมชาติของเหรียญปั๊มนะครับผมสามารถดูได้ทุกหลวงพ่อหลวงปู่นะครับผมที่เป็นเหรียญปั๊มนะครับ เห็นไหมครับ เส้นกระแสเหรียญยืดๆแบบนี้ตัวยันคมชัด นูนเด่นคมชัดตัวอักขระต่างๆนะครับผมไม่ตื้นไม่เบลอนะครับ นี่ แล้วก็มาดูที่ขอบตัดนะครับผมขอบตัดปี 2518 นะครับ ก็จะตัดเป็นบ้างเป็นร่อง บางจุดก็จะตัดสุดนะครับผมแล้วก็บางจุดเนี่ยก็จะฉีกช่วงปลายนะครับ นี่ครับ ถ้าเหรียญที่ปั๊ม ที่โรงงานกรุงเทพครับหลายๆหลวงพ่อครับอย่างสมเด็จโตปี 17 หรือว่าหลวงพ่อสร้อยอย่างเงี้ยครับเนี่ยขอบตัดเขาจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เป็นบ้างเป็นร่องแบบนี้นะครับผม แล้วก็บางจุดเนี่ยก็จะมีฉีกขาดที่ปลายนะครับ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับผมนี่ครับเป็นบ้างเป็นร่องแบบนี้นะครับผม จดจำลักษณะขอบตัดนะครับผม นี่ครับ สำหรับเหรียญที่นำมาให้พี่รับชมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับผมรุ่นรวมศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนะครับปี 2518 นะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ